สวัสดีค่ะ พบกับครูรุ้งครูเลขนะคะ วันนี้นำข้อสอบข้อสอบจับมาก <laughs> ข้อสอบจับมาก เป็นข้อสอบครูผู้ช่วยนะคะสพท ภาคกนะ ปี 63 นะคะ ข้อสอบข้อนี้เนี่ย คือถ้าใครพอมีพื้นความรู้คณิตนี่คือเป็นข้อง่ายเลยนะ ข้อง่ายเพราะอะไร โจทย์มาดูโจทย์1กำลัง0บวก2กำลัง0บวก3กำลัง0บวกถึง 1,000กำลัง0มีค่าเท่าใดนะคะก็ไก่0ขอไข่1คอควาย100งองู 1,000 คำตอบคือข้อใด ถ้ายังจำได้นะคะ มันจะมีสมบัติหนึ่ง ถ้าเรามีจำนวนจริง a นะคะ a เป็นจำนวนจริง แล้ว a ไม่เท่ากับ0นะ ถ้า a เป็นจำนวนจริงและ a ไม่เท่ากับ0เอา a ไปยกกำลัง0มันจะมีค่าเท่ากับ1เสมอ เสมอเลย เนี่ย เราจะต้องจำ concept นี้ให้ได้นะคะทำข้อสอบนี้จะง่ายมากถ้าได้ concept เนี้ยนะคะ อันแปลว่าถ้าคุณมีจำนวนจริงอะไรก็ตามที่ไม่ใช่0นะเอาไปยกกำลัง0ได้1นะคุณจะมี5อย่างเงี้ยนะ5กำลัง0ก็ได้1นะหรือ 0.2 กำลัง0อย่างเงี้ยก็ได้1หรือลบ7กำลัง2ไม่ใช่กำลัง2กำลัง0นะคะได้1เพราะฉะนั้นทุกจำนวนจริง เอาไปยกกำลัง0นะคะจำนวนจริงตัวนั้นต้องไม่ใช่0กันนะเอาไปยกกำลัง0ได้1เสมอมันแปลว่า ไอ้โจทย์ของเราอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็คือว่าเนี่ยนะ มันคือ1กำลัง0บวก2กำลัง0ใช่ไหมบวกไปถึงไหนบวกไปถึง 1,000 กำลัง0นะคะเพราะฉะนั้นแต่ละตัวมันคือ1อ่ะ1บวก1บวก1นะคะบวกไป1นะมีกี่ตัวทั้งหมดเนี่ย ตรงเนี้ยมีอยู่ฟรึบ 1,000 ตัว เพราะฉะนั้น1บวกกัน 1,000 ตัวมันก็คือ 1,000 คูณ 1 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ออกมาเป็น 1,000 เนาะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 1,000 ด้วยประการฉะนี้นะคะว่าคนที่อยู่ในแวดวงอาจจะใช้คณิตศาสตร์บ่อยๆเนี่ยคือข้อนี้เป็นข้อง่ายยิ้มเลยอ่ะเจอโจทย์นี้คือยิ้มเลยนะแต่ว่าบางคนที่อาจจะเป็นเอกศิลปะเอกพละอะไรเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะคะได้ข่าวว่าข้อสอบครูผู้ช่วยปี 63 เนี่ยคือ ร้องไห้อ่ะร้องไห้อ่ะคนสอบร้องไห้เลยทีเดียวครูก็ไปแอบเห็นแล้วเหมือนกันนะคะข้อสอบคือต้องยอมรับว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ ใช้คณิตศาสตร์บ่อยๆเนี่ย คือยากอ่ะบอกเลยนะคะยากแต่ถ้าเป็นเอกคณิตศาสตร์หรือเอกที่จะต้องใช้คณิตศาสตร์บ่อยๆเนี่ยคือก็ถือว่าได้นะคะแต่ถ้าเป็นเอกอื่นเนี่ยคือ ครูสงสารเลยบอกตรง ปีที่แล้วเลยคือสงสารเอกพละมาก สงสารเอกภาษาไทย สงสารเอกศิลปะเนี่ยมากเลยนะคะ อ่ะหวังว่าปีนี้จะง่ายกว่าปีที่แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่กำลังเตรียมอ่านหนังสือสอบนะคะ ก็ขอให้มีกำลังใจเนาะนะเอาให้มันผ่านนะคะ ปีนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ